อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับอีสานบ้านฉันจ้าพบกันในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้าวันนี้ก็พาพี่น้องมาทางหน้าคือเก่าจ้า
ครับผมมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของลีเฮาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
จ้า
พิกัดกะบ้านห้วยขาตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลครับ
ไปกันแล้วจ้าลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเมืองใจพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้า
ครับ ครับผมกับพาพี่น้องมาเบิ่งความเคลื่อนไหวแล้วครับ ของลีเฮาเนาะ สิถือหน่อยถือหลายเป็นไดครับเพิ่นสิลงลักษณะใดแน่ครับ แต่ละปีเนาะ
จ้า น้ำยังไหลอยู่ ไหลคอยลงอยู่
ไหลค่อยๆน้ำบกนี่ล่ะมันบ่มีหม่องอยู่ดอก
แต่ไหนสิบกพายุสิเข้าอยู่ฝนสิตกอยู่
อ๋อ ให้ตกลงมา สิ้นเดือนบ่ หมอกระต่ายครึ้มอยู่เด้ครับพี่น้องก็สิตกเป็นหม่องๆแล้วครับ
เบิ่งเพิ่นว่าฝนนอกฤดูเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นสีเมฆๆหลายเดะ ขี่รถมามื้อนี้ปวดหูเลย
เย็นบ่คือจังบ่เย็นปานใด คันเย็นแห้งๆนี่มือจังไปเลยครับขี่รถมา
มันสิสิมานส่ำเมื่อวานบ่น้อ
ไปลุ้นไปเบิ่งครับ หรือว่าเพิ่นสิชะลอท่าลงพร้อมฝนครับพี่น้อง
ปลานี่คือหูจะขวบเลยเนาะ
ครับผม อ่าเพิ่นอยู่เทิง ไกลๆอยู่เทิงโน่นพุ่นเพิ่นยังได้ยามอยู่เด้ครับพี่น้อง
เอาออกก่อน เปียกบ่
แม่ป้ามีให้ออกก่อนเด้อมื้อนี้
เอาออกก่อน
ลุ้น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 
น่าขึ้น
นกบินออกไปแล้ว มีปลาตัวหนึ่งโอ้บ่เปียกแห้งปานใดครับ ไปเบิ่งทางถ่ายครับ
ไปบ่ หกสองสอบคือเก่านั่นอยู่เลยเอาสอบออกใหม่แล้ว
คือมีเสียงไหม
เอาแย่งเปียกอยู่ตะไอ้
อ้าว
แย่งเปียกอยู่ นั่น ลุ้นเบิ่งสิหน่อยสิหลายส่ำใด น้ำก็เริ่มบกแล้วเนาะ
แม่นครับ เสียงเต้นจอกๆอยู่แล้วครับ
ฮู้ฮู้ฮู้ปลาคอมื้อนี้ เห็นเลย
แม่ป้ามีเพิ่นว่าเห็นปลาคอเลยครับ
พ่อแม่นดินแห้งพ่อแม่นเปียก ปลาคอ อันนี้ไอไม่เก็ต
สิได้แกล้งบ่ล่ะ
ดินอยู่เด้ล่ะ ว่าแม่นดินแห้งเนาะเพิ่น โอ้ย แต่เฮาต้มพุ่นแหละอ้ายเอ้ย
อืม
พูด
อ้าว
พูด
อ้าวได้แกล้งอยู่ดอกครับ
งาน โอ้ยบ่แม่นดินแห้งเอ้ามื้อนี้ปลาคอถือหลาย ถือกว่าคุมื้อเนาะ ปลาดุกลดลง เอ้าความมัน
สิแยกกันลงสิละแต่ละมือครับพี่น้อง
ความมันลดลงมื้อนี้
กันลุ้นไปเบิ่งครับ
แต่ว่ายังใส่งานอยู่ โอ้ แต่ว่าแยงเปียกเนาะมาสิแรกเนาะ
แม่นครับ
ปลาคอเพิ่นสิดิ้นแห้งจ้ะ
ประมาณโลเนาะ
จ้ะ ประมาณนั้น แต่ว่าน้ำยังไหลอยู่จอกๆเนาะ
แม่นครับปลาคอเพิ่นสิเต้นได้กว่าปลาดุกอยู่ครับพี่น้อง น้ำหน่อยเพิ่นก็มาได้ครับ
เห็นเนาะเหมือด เหมือดขี้ไข่หน่ะ
เอาแกเอาเทเลยมัน บ่เบิ่งดอก
มาเบิ่งบ่โหจังได๋จังบ่เบิ่ง
เบิ่งในกระตาเลยแหละ
มันก็ต่อได้ก็ได้ ตื่นกระสอบสองนี่ล่ะคือ
ออกมาถูกมือเนาะ
อืม
ยังเหลืออยู่เด้ มัน แล่นลบขึ้นเด้อ อ้าวโอ้โจ
อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
มื้อนี้บ่มีปลาดุกพอโตจ้ะพี่น้องมีปลาคอกับปลาเข็งเนาะ
ครับผม
โอ้คันว่าบ่มีสิบาปนี่เห็นหนวดอยู่นี่ <laughs> มีตัวหนึ่งผลงานมื้อนี้อะ โลหนึ่งนี่แหละเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมบ่บ่เกินนี่ดอกครับ ขาวๆโลนึงครับพี่น้อง
ความหมานลดลงคือเก่าจ้ะมื้อนี้
ตัวใหญ่ตัวงามก็ยังมีอยู่เนาะ
ลดลงจากมื้อวานอีก จ้ะ ได้แกงอยู่อ้ายได้แกงอยู่ ทำหน้าที่คือเก่าจ้ะ พี่น้องก็สิหูทั่วกันเนาะอ้ายเนาะหมู่บ้านวันที่ยี่สิบสี่จ้ะพี่น้อง เศร้าทั้งแผ่นดินเนาะอ้ายเนาะ
ครับผม
แต่เฮาก็ พาพี่น้องมายามปลาคือเก่าจ้ะเช้านี้ ความหมานลดลงจ้ะ แต่ว่าแม่ปะมีว่านี่ ในความคิดคันแม่นฝนตกมื้อใด มื้อนั้นละ <laughs> บรรยากาศก็ครึ้มจ้ะมื้อนี้ บ่ทันเห็นแสงแดดอยู่ น้ำก็เริ่มน้อยลงแล้วเนาะอ้ายเนาะ
นี่ครับ คันฝนตกนี่ก็คือ เดือนสุดท้ายเลยครับปลาสิลงเนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่ลงก็อยู่น้ำสาน้ำหนองเลย
ตกแห้งอีหลีลงแท้แหละอ้ายเอ้ย
โอ้ยคันตกแห้งอีหลีหดออกจากสามาพุ่นละ
<laughs>
<laughs> เราก็เตรียมพร้อมไว้รอรับครับพี่น้อง
เฮ็ดก็บ่คันได้ไปหาเนาะอ้ายเนาะ
นะครับ
มื้อนี้บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งในผะแยงเลย <laughs> เบิ่ง
น้อยครับบ่หลาย
เบิ่งในกระตาเลย
มากับพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ครับพี่น้อง
จ้า
ถ้าดูมา
ดูอโลดได้อ้ายคิดฮอดหอมหอมติล่ะ เมื่อใดเย็นอากาศหนาวแฮงคิดฮอดแฮง เกือบบ่แจ้งจ้ะ
ว่ามันเคยถือกหนาวนำเลยครับเคยถือกหลายยามหนาว โอเคหอนยามนั้นก็มา เก็บเอาบักหอยครับมาขัวเอาหอยก็ได้
มีบ่ขี้เหงื่อทางหน้าได้เก็บบ่
บ่มันบ่ได้เก็บเลย
มื้อนี้บ่ได้เก็บบ่
สังเกตเบิ่งครับพี่น้องข้างในนี่ ถ้าเพิ่นเป็นเหมือกไปเลยเปียกไปเลยนั่น
คักเนาะ
คักครับ
มื้อนี้มีปลาลด
เพราะว่าน้ำเพิ่นสิบ่ไหลเข้าเลยนะครับพี่น้อง
ถ้าเปียกเป็นน้ำไปก็คือเป็น
เพิ่นเปียกไปเลยจนหอดหางตอนนั่นคักเด้ครับ
คือน้ำปลาบืนเนาะ
แม่นครับน้ำเหมือกปะแล้วครับพี่น้อง
มื้อนี้มีปลาลดตัวหนึ่ง
โอเค
น้ำก็ยังไหลอยู่นี่
คือว่าผ่านอยู่ดอกครับพี่นี่ได้
ด้วยการ
ได้ประมาณร้อยกว่าโลอยู่ดอกครับ
อุ้ย
ร้อยเกือบสองร้อยโลพุ่นละ
น้ำยังมีอยู่จ้ะพี่น้องลุ้นนำกันไปเรื่อยๆจ้า
ครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้อง เข้ามาอัปเดต ตีเฮาคือเก่าแล้วครับ
มื้อนี้มัน
ผลงานเฮาครับ
มันปลาคอกับปลาเข็งจากขั้วมันแต่ว่าลดลงหน่อยเนาะ
ครับผมให้แม่ใส่เบ็ดนี่ก็ถือว่ามันสุดยอดเลยครับท่าน
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเฮาบ่ค่อยได้ใส่เนาะเฮาถารับเอา
แม่นจ้ะ
ในลีเลยครับพี่น้อง
ผลงานในเสาร์ของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้องก็ มันพอได้อยู่ได้กินหน่อยเนาะ
ครับผม
รอลุ้นกันจ้ะพี่น้องลุ้นน้ำสาวอยู่บ้านในเบิ่งจ้ะถ้าฝนตกสิลงคือคืนบ่เนาะ
แม่นครับ
จ้าฝากก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามในช่องอีสานบ้านฉันนี่ด้วยจ้าแม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เขามารับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามีสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
เอาก็สิย่างออกเมื่อทางนี้แล้วครับเบิ่งน้ำเบิ่งในน้ำครับพี่น้อง ป้ามีโอกาสขอนเด้ครับครับฝนบ่ตก
ฝนตกก็มีโอกาสลงหลายเนาะ
แม่นครับครับฝนตกก็มีโอกาสลงมาหลายครับ คันน้ำห้องขาดมีโอกาสขอนครับพี่น้อง น้ำงานหน้าก็บกเบิดเลยเด้อครับเหลือแต่น้ำเลาะห้องแล้วครับหมองเป่งครับพี่น้อง
งานนี้บกแต่ว่างานนี้บ่บก
งานนี้หนาห้องเมืองครับบ่บกง่ายครับพี่น้อง กบก็สิเริ่มเข้าง่ายแล้วเนาะ
เนี่ย
ขี้ต้มเมืองเมือกแล้ว
โอ้ยยังบ่ทันบกเด้อตัวต้องทำงานนี่
อ่าปล่อยเป่งน้ำมันก็สิเต็กแน่ละน้ำ ก็พอได้อยู่ได้กินตามฤดูกาลอยู่ครับแล้วแต่ไผถนัดแนวใดเนาะแม่ป้าหมี
แม่นจ้า
ถนัดเปิดง่ายกบถนัดขุดกบก็ ก็หาได้ครับพี่น้อง
ยังไหลอยู่ มึงสิไปเบิ่งงานเพิ่นกันได้หลายบ่
งานถึงสิบ่ไหลมาบ่จังหอมมาหอดงานนี่ นี่ครับสาป่าครับตัวนี้ ป่าหลายเด้ครับพี่น้อง พาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศนำครับ ขากลับบ้าน สาเพิ่นนี่ก็เหมาะเลยครับ สาลุง เปิดใส่งานหน้าเลยครับ บ่มีกระแทครับ ปลาลงมาแต่พูนก็สิมาขังอยู่นำจังซี่แหละครับตัวใดเพิ่นลงเพิ่นก็สิลงห้องเมืองเนาะครับ ตัวใดบ่ลงเพิ่นก็สิอยู่ในสานี่ครับพี่น้อง เพิ่นพามากินทุกปีเด้อครับ ปีใดเฮายังขึ้นหาเห็ดอยู่ก็ บ่ได้มาครับ
น้ำบ่แซ่นี่
ปล่อยนี่มีน้ำเนาะปล่อยนี่เนาะ ทั้งสองฝั่งครับ ปลาเฮาก็สิมานำจังซี่แหล้วครับ มานำกันน่ะ ครับหน้าเฮา
งานนี้ยังบ่แบะบ่แบะอยู่ดีนี่
งานเดียว สุดแดนครับ คนละแถวเนาะ
อืม คันแม่นฝนตกหรือว่าหมอกลงข้างๆนี่บื้นได้เดะนี่เนาะ
แม่นอยู่
บื้นน้ำหล่อรถเกี่ยวไปเลย
หน้าพื้นเดียวครับแบ่งสามแถวครับพี่น้อง ของป่า อยู่ข้างหนึ่งของลุงอยู่ข้างหนึ่งครับ
ของป่าก็คือ ปูเนาะพ่อปะมีเนาะ
แม่นครับ
อ้ายชายของแม่ ของแม่ย่าแม่ปะมีจ้ะ นี่ก็เอื้อย ป้าเนาะ
แม่นครับ เอื้อยแม่ครับ เอื้อยแม่กับอายแม่ แม่อยู่กลาง <laughs> คนละแถวจังซี่แหล้วครับพี่น้อง
ไปเนี่ย
หน้าพื้นเดียวกัน
ยังยังสิมีลุ้นเรื่อยๆอยู่อ้ายนี่
แม่นครับ
แต่ฝนตกมาแห้งหลวง สิได้ตบมือแปะๆอยู่จ้ะ โอ้ยอยู่ที่น้ำลายอยู่เนาะที่มีน้ำเข้าซ้ายอยู่นี่
แม่นครับ น้ำไหลมาห้องเมืองห้องเมืองก็ไหลมาเข้าสานี่ครับ ก็สิออกกลสาไปหันจังสิฮอด ลีเฮาอยู่พุ่นครับ
เอเหล่อยู่ในแยงหันเนาะ
<laughs> ตามปกติ สำหรับมื้อนี้ก็ ถือโอกาสกลับบ้านกันครับพี่น้อง ความใดความมันก็ตามสภาพเนาะคือพี่น้องเห็นแล้วครับมือลงหลายมือลงหน่อยครับพี่น้อง
แม่นจ้ะ แต่ว่าได้กินเรื่อยๆจ้า
ครับผมลุ้นนำกันมื้อหน้าคลิปหน้าครับ